สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้ก็ มาพบกับเช่นเคยครับพี่น้องช่องเกษตรพึ่งตนครับผมมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งครับผมแต่งเพลงอ่า เกี่ยวกับกับโควิดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แต่งเพลงเพลงหนึ่งครับผมว่าสิร้องให้พี่น้องฟังครับผม อ่าเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าไปตายซะบักโควิดครับผมพี่น้องลองฟังเลยครับเด้อว่าสิเป็นจั่งใดครับขับร้อง ขับร้องด้วยสัญญาถาวรนะครับเนาะ คำร้องอ่าอ่าทำนองหรือว่าคำร้องนี่ก็สัญญาเมืองแก้วครับผมในนามปากกาของสัญญาเมืองแก้วเนาะครับเนาะแต่ว่าขับร้องโดยสัญญา ถาวรครับผมก็เป็นคนเดียวล่ะพี่น้อง <laughs> ก็เป็นผู้ผู้แต่งแหละครับผู้ร้องเองแหละครับผมครับผมพี่น้องลองฟังเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะก็บ่ทันได้เรียบเรียงความอะไรดอกพี่น้องแต่งเสร็จแล้วก็เลย มาร้องร้องให้พี่น้องฟังเบิ่งครับเนาะ พอกำๆม่วนๆกับพี่น้อง <laughs> ครับผม ผู้ใดโทรให้เจ้ามา แต่ก่อนคือบ่เป็นจั่งซี้ อ้ายก็อยู่มาหลายปี ตอนนั้นก็ไม่มีปัญหา ทำงานหยังก็ได้ ก็พอกินพอใช้อยู่นะ แต่ปีนี้มันหนักคักแท้ล่ะ อ้ายแค่อยากขอเจ้าส่ำนี้ กลับไปซะบักโควิด บ่อยากให้เจ้าอยู่ต่อ เท่านี้ก็ทุกข์หนักเพียงพอ หลายคนก็สุดท้อเต็มที ความหวังไม่เคยจะมี ที่มีคือหนี้สินหนักหนา ผู้ใดโทรให้เจ้ามา ถ้าบ่ตายสิใส่ให้ดอก บ่ต้อง ให้บอก ช่วยไปบอกบักโควิดเถิดนา ให้มันไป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  อย่าอยู่ให้เสียเวลา ให้มันไปไปไปดีกว่า ให้มันไปตายซะบักโควิด กลับไปซะบักโค วิด บ่อยากให้เจ้าอยู่ต่อ เท่านี้ก็ทุกข์เพียงพอ หลายคนก็สุดท้อเต็มที ความดีไม่เคยจะมี ที่มีคือหนี้สินหนักหนา ผู้ใดโทรให้เจ้ามา ถ้าบ่ตายสิใส่ให้ดอก ไม่ต้องให้บอก ช่วยไปบอกบักโควิดเถิดนา ให้มันไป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  อย่าอยู่ให้เสียเวลา ให้มันไปไปไปดีกว่า ให้ไปตายซะบักโควิด ให้ไปตายซะบักโควิด <laughs> จบแล้วครับพี่น้องเพลงบักโควิดเนาะครับเนาะ ช่วงนี้บรรยากาศครับผมก็ ฝนตกพี่น้องฝนตกทุกมื้อนะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปอยู่ไสครับผม ก็เลยมาร้องมาไล่ให้พี่น้องฟังครับผมเพราะว่าก็ว่างๆครับพี่น้องมานั่งขายของมื้อนี้ก็เลยว่าเอ๊ะจั่งใดเนาะสิ ไปพบปะกับพี่น้องครับผมก็เลยว่าบ่มีหยังเฮ็ดครับผมก็เลยมาร้องเพลงบักโควิดให้ฟังครับผม เพิ่งแต่งร้องพี่น้องแต่งเสร็จวันที่สามสิบเดือนเจ็ดหกสิบสี่เนาะครับเนาะอ่าแต่งเสร็จวันที่สามสิบ เดือนเจ็ดหกสิบสี่ครับผมเพลงบัก ไปตายซะบักโควิดครับผมอ่าเพิ่งแต่งแล้วแล้วเสร็จเนาะครับเนาะพี่น้องก็ ก็คักๆเก่าๆกูๆอยู่นี่แหละพี่น้อง <laughs> จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะแนวทางของเพลงเนาะครับเนาะก็เลยแต่งไปจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับแต่งไปเรื่อยไปเรื่อยครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องช่วงนี้บรรยากาศก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเพราะว่าก็ หากินก็ค่อนข้างลำบากนะพี่น้องเนาะช่วงอ่าช่วงโควิดของเราเนาะก็ก็ต้องทำใจนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้อง มีการเปลี่ยนแปลงของอ่าชีวิตประจำวันเนาะครับเนาะถ้าเราเฮ็ดอันนั้นบ่ได้เราต้องเปลี่ยนไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้เราต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าคนเราต้องอ่า พลิกแพลงเนาะพี่น้องเนาะพลิกแพลงเฮ็ดให้มันได้นะครับเนาะเพื่อความอยู่รอดของพี่น้องหรือว่าความอยู่รอดของตัวเจ้าของเองครับผมเพราะว่าการ ชีวิตประจำวันช่วงนี้มันก็มีหลายอย่างพี่น้องการ การหาอยู่หากินครับพี่น้องเพราะว่าคนก็แฮ่งก็หลายเข้ามาเรื่อยพี่น้องคนก็หลายเข้ามาเรื่อยก็คนช่วงนี้ก็เขา กลับมาบ้านกลับมาอยู่บ้านก็หลายแหน่ครับผมบางคนก็ก็เฮ็ด ไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะบางคนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับผมบางคนก็เลี้ยงแพะก็แล้วตามประสาของ คนที่ ออกจากงานเนาะครับเนาะบางคนก็บ่มีงานเนาะพี่น้องเนาะอ่าอ่าทางบริษัทหรือว่าเลิกจ้างหรือว่าก็ ทางนายทุนเขาหยังเขาเลิกจ้างก็บ่มีงานมาเฮ็ดเนาะก็เลยกลับมาอยู่บ้านเราก็ มาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องบางคนก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะคนก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังแหน่เนาะครับเนาะก็ตามวิธีของแต่ละบุคคลก็ไปนะครับเนาะเพื่อให้อยู่รอดของชีวิตเจ้าของนะครับเนาะก็ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะครับเนาะมีหยังเราต้องสู้ใส่กันนะพี่น้องครับผมเพราะว่าเราก็ต่างคนก็ต่างดิ้นรนกันไปนะครับเนาะถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่มีผู้ใดหาให้เรากินเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องเฮ็ดเองก็ต้อง ต้องใช้จ่ายเองหรือว่าเราก็ต้อง ต้องเอาอยู่เอาตัวรอดอะครับพี่น้องเราสิไป พึ่งพาผู้ใดก็บ่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เขาต่างคนก็ต่างก็เฮ็ดคือกันเนาะครับเนาะเพิ่นก็มีอาชีพของเพิ่นหรือว่าเพิ่นก็มี ภาระของเพิ่นคือกันเนาะครับเนาะต่างคนก็มีภาระหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องเอ่อ คิดว่าเออถ้ามันพ้นพ้นจากวิกฤตโควิดเข้าไปแล้วก็ ก็น่าคงสิดีเนาะพี่น้องเนาะผมก็คิดว่าก็น่าคงสิดีเพราะว่ามันก็ บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องก็ ขออย่างเดียวพี่น้องเพราะว่าขอให้พวกเราครับดูแลตัวเองครับผมดูแลตัวเองอ่า รักษาตัวเองนะครับเนาะรักษาสุขภาพเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไปไสมาไสมันก็ค่อนข้างลำบากเนาะครับเนาะบางทีมันก็มักดาวน์มันก็ ประกาศเคอร์ฟิวมันก็บ่ให้ ข้ามจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดงเนาะครับเนาะเราก็เข้าใจอยู่ครับผมเราก็ต้อง เราก็เข้าใจอยู่เราก็บ่ต้องไปไสครับผมก็ต้องอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับผมก็ทำมาหากินไปเนาะครับเนาะพอขายเอาญ้อแยะเราก็ขายกันไปครับผมดีกว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับผม ถ้าเราบ่ได้ดิ้นรนหรือว่าเราบ่ได้ไปทำหยังเลยเราออกมาอยู่บ้านซื่อๆเราก็บ่มีรายได้เนาะพี่น้องมีรายได้ค่าใช้จ่ายของเรามันก็ค่อนข้างจะมีอยู่ครับผมก็ต้อง ใช้จ่ายค่ากินค่าน้ำค่าไฟเนาะครับเนาะแต่ว่าหลักๆก็คือค่าน้ำค่าไฟพี่น้องเพราะว่าเราต้องจ่ายทุกเดือนนะครับผมก็ต้อง มีค่ากินค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องเข้าใจครับผม บางคนเพิ่นก็คิดว่าเอ๊ะเราออกมาเราสิหาอาชีพอิหยังเนาะนะครับเนาะก็ ผมเห็นหลายคนพี่น้องมันออกมาจากกรุงเทพหรือว่าเพิ่นก็ตกงานช่วงโควิดเพิ่นก็บางคนก็ขายลอตเตอรี่พี่น้องบางคนก็ขายลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่บางคนก็ขายพวกกับข้าวขายพวกกับข้าวหรือว่าบางคนเขาก็ขายอ่า ไก่ย่างเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาก็ขายไก่ย่างเนาะพี่น้องอีกสักพักหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ เว้าเรื่องทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาก็มีอาชีพพี่น้อง บางคนเขาก็เฮ็ดงานคือว่าเขาเฮ็ดงานแล้วเขาก็เฮ็ดงาน ที่ผมเห็นน่ะเขาก็เฮ็ดงานอาชีพ ประจำครับผมแต่ว่าบางครั้งเขาก็เฮ็ดงานเสริมอยู่บ้านเนาะครับเนาะเพราะงานอาชีพประจำของเขาแล้วมันถูกเลิกจ้างเนาะครับเนาะเขาก็มาเฮ็ดงานงานเสริมอยู่บ้านเนาะครับเนาะงานเสริมก็เป็นสามารถเป็นอาชีพประจำได้ครับผมบางคนเขาเนาะ บางคนเขาก็เลี้ยงหอยพี่น้องเขาเลี้ยงหอยเลี้ยงปูหรือว่าเลี้ยงหนูเนาะครับเนาะบางคนเขาก็เลี้ยงตาม ตามระบบเขาเนาะเขาเขาก็พอขายได้แหละพี่น้องเพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นจั่งซี้เขาก็ค่อยกลับมาอยู่บ้านพี่น้องเขาก็พอทำมาหากินได้ครับผมแต่ว่าเรามาอยู่บ้านเรานี่ค่าใช้จ่ายมันก็ ค่อนข้างจะบ่แพงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็ไปหา ไปหาผักอยู่ตามไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะผักบุ้งผักหยังเราก็หาสามารถเก็บมาได้ครับผมหรือว่าผักกฐินของข้างบ้านเนาะครับเนาะ ผักกฐินข้างบ้านเราก็สามารถเก็บได้ครับผมก็พวกอ่าอยู่บ้านก็มีครับพี่น้องอยู่บ้านก็มีผักขมผักขมผักหยังเราก็สามารถเราก็เอามากินใช้ได้ครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวขายเฉาก๊วยก่อนพี่น้องสักหนึ่งครั้งหนึ่งเด้อ <laughs> ครับพี่น้องก็ผ่านไป <laughs> ลูกค้ามาซื้อเฉาก๊วยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาก็ ขายเฉาก๊วยอยู่หน้านี่ล่ะพี่น้องหน้าอยู่สี่แยกบ้านเจ้าของนี่ล่ะครับผมก็ขายเฉาก๊วยตอนมื้อนี้มื้อนี้อากาศร้อนพี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนมากเลยมื้อนี้วันที่ วันที่เท่าใดนะสิบห้าหรือสิบหกนี่พี่น้องมื้อนี้นะหวยหวยน่าจะออกมื้อนี้ <laughs> เพราะเพิ่นพี่น้องก็พากันลุ้นหวยหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ อากาศดีพี่น้องอากาศดีครับ เข้าท่าอยู่ครับมื้อนี้ครับพอพอได้ขายอยู่พี่น้องครับผมเพราะว่าตั้งแต่เจ้าของออกจากงานมานี่ตั้งแต่ผมออกจากงานมานี่ก็ประมาณก่อนปีใหม่น่ะพี่น้องก่อนปีใหม่มาประมาณจัก เกือบครึ่งปีแล้วมั้งพี่น้องก่อนปีใหม่ออกออกจากงานออกจากห้างมาเนาะครับผมก็มาขายของมื้อนี้ครับผม ครับผมเดี๋ยวเด้อครับผม <laughs> ครับพี่น้องลูกค้าเพิ่นมาซื้อเฉาก๊วย <laughs> ก็พอได้ขายอยู่พี่น้องครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ถ้าแดดออกสิขายได้ขายดีพี่น้องขายน้ำเนาะครับเนาะผมก็มาขายน้ำอาชีพที่อาชีพขายน้ำนี่มาประมาณหกเดือนแล้วครับผมแต่ตั้งแต่ตกงานมา <laughs> แต่ก่อนก็อยู่ในห้างเนาะครับเนาะอยู่ในห้างขายพวกโทรศัพท์มือถือเนาะครับเนาะขายโทรศัพท์มือถืออยู่ห้างบิ๊กซีจังหวัดสระแก้วผมก็ขายโทรศัพท์มือถือ อ่าอาชีพเจ้าของก็คือว่าเป็นพนักงานพนักงานอยู่ในห้างมานี่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีนะพี่น้องอ่าตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ กรุงเทพเราก็หลั่งๆมาเรื่อยก็ ตอดๆมาเรื่อยเนาะตอดมาพอดีมาอยู่บ้านเจ้าของนะครับเนาะอยู่ที่สระแก้วบ้านเจ้าของนะครับเนาะอยู่บิ๊กซีสระแก้วประมาณจักอยู่ประมาณจักประมาณจัก ห้าหกหกปีแล้วพี่น้องมาอยู่บิ๊กซีสระแก้วเนาะครับเนาะ ก็เลยได้ ขายโทรศัพท์แล้วพี่น้องส่วนมากจะเป็นพนักงานขายครับผมเป็น พี ซี เนาะเขาเรียก พี ซี เนาะ พี ซี คือพนักงานที่บริการ แนะนำสินค้าให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้าคือว่าบางสินค้าบางครั้งก็บ่ค่อยเข้าใจลูกค้าบ่ค่อยเข้าใจนะครับเนาะลูกค้าบ่ค่อยเข้าใจเขาต้องมาถามพวก พี ซี หรือว่าพวกพนักงานพนักงานประจำครับผมว่าต้องมาถามว่าตัวนี้มันใช้จั่งใดจั่งใดแน่นะครับผมก็อ่าพนักงานที่ว่า พี ซี ที่เขา ได้รับคำอบรมมาจากทางบริษัทเนาะครับเนาะได้ ได้อบรมมาจากทางบริษัทว่าสินค้าตัวนั้นมันใช้จั่งซี้แน่เราก็ต้องแนะนำลูกค้าให้ถูกต้องนะครับเนาะเพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้แล้วก็ จะได้ ใช้ถูกต้องนะครับเนาะจะไม่ได้ใช้ว่าใช้ผิดใช้ถูกหยังนะเพราะว่าลูกค้าไปใช้ปุ๊บปั๊บปุ่มนั้นกดอย่างนั้นอย่างงี้ครับผมมันก็ได้ง่ายครับผมจะได้ง่ายเนาะในการแนะนำลูกค้าครับผมเป็น พี ซี พี ซี พนักงานแนะนำลูกค้าในห้างนะครับเนาะ ก็เฮ็ดอาชีพนี้มาประมาณจัก สิบกว่าปีแล้วพี่น้องครับผมก็อาชีพก็ดีอยู่ครับผมพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็มาเข้าลงระบบของโควิดเนาะครับเนาะของโควิดก็ต้องเปลี่ยนผัน เปลี่ยนผันไปเนาะครับเนาะเปลี่ยนผันไประหว่างเราอยู่ในห้างแล้วก็เราก็มาขายอยู่ในห้างแล้วเราก็มามายึดอาชีพคือว่าเราก็มาขายพวกอาชีพพวกน้ำเนาะครับเนาะ อันนี้คือน้ำก็เรากลับมาอยู่บ้านพี่น้องกลับมาอยู่บ้านก็มาขายน้ำขายหยังได้ก็ประมาณจัก เกือบครึ่งเดือนครึ่งปีแล้วครับพี่น้องครับผมครึ่งปีแล้วตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะเราก็ออกมาเนาะครับเนาะ ก็อาชีพแต่ละอาชีพก็เป็น งานสุจริตคือกันพี่น้องงานหยังก็เฮ็ดไปโลดครับผมขอให้มันสุจริตเนาะครับเนาะขอให้มีรายได้รายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวหรือว่าของรายได้เข้ามาจุนเจือค่าน้ำค่าไฟของเรานะครับเนาะแต่ว่าเรากลับมาอยู่บ้านมันก็ดีคือกันพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านนี่เราก็บ่ได้เสียค่าค่าห้องครับผม <laughs> ถ้าเราไปอยู่ในในตัวเมืองครับผมในตัวเมืองถึงว่าเราได้หลายครับผมถึงว่าเราได้หลายแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเราผมค่าใช้จ่ายเราก็สิมีหลายครับผมเพราะว่าหนึ่งเราต้องแยกส่วนออกคือหนึ่งคือค่าห้องออกไปแล้วครับผมค่าห้องค่ากินค่าน้ำมันรถครับผมแล้วก็ค่าอ่าเครื่องใช้เราเนาะครับผมเนาะมันก็แยกออกไปหลายส่วนครับผมแยกไปหลายส่วนเลยเพราะว่าถ้าเราไปอยู่ในในห้างหรือว่าเราไปเช่าห้องนะครับเนาะ ถ้าเรามาอยู่บ้านนี่เราก็ มีแค่ส่วนเดียวคือพี่น้องเขาว่าคือค่ากินครับผมค่าห้องเราบ่ได้เช่าครับผมค่าน้ำค่าไฟก็เล็กน้อยแค่นั้นเองครับผมก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะลดลงมาก็ครึ่งต่อครึ่งล่ะพี่น้องครับผมก็พอก็พออยู่ได้ครับผมแต่ว่าอยู่ผมอยู่ในห้างก็ เราเฮ็ดงานนี่ ค่าแรงอยู่ทางบ้านเรานี่ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทเนาะครับเนาะสามร้อยกว่าบาทแต่ว่าถ้าเรามาเรามาอยู่บ้านเนี่ย เราได้ก็ประมาณมื้อหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยเราก็อยู่ได้พี่น้องร้อยกว่าบาทสองร้อยมื้อหนึ่งก็ประมาณตกประมาณสี่พันแล้วเดะพี่น้องสี่พันกว่าบาทก็ สี่พันกว่าบาทนี่ก็คือว่าโอเคเดะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเราเฮ็ดอยู่ในห้างน่ะถึงว่าได้หมื่นกว่าบาทหมื่นขึ้นนะครับพี่น้องหมื่นขึ้นก็บ่เหลือครับพี่น้องเพราะว่าเราแยกเราต้องจ่ายค่านั้นค่านี้ค่านี้ออกไปแล้วก็บ่เหลือครับผมก็ว่า แล้วก็การการอยู่อ่า เฮ็ดงานอยู่ในห้างคือว่าเฮ็ดงานหน้าที่เดียวพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดหลายที่ครับผม ถ้ามันเราอยู่นี่ครับผมเราสามารถเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ได้ครับผมก็ว่าคือปลูกผัก หรือว่าเราเฮ็ดสวนได้ครับผมหรือว่าเราไปเลี้ยงเลี้ยง แพะหรือว่าเราเลี้ยงเลี้ยงไก่หรือว่าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเราก็เลี้ยงได้ครับผมเพราะว่าเราก็เฮ็ด เฮ็ดได้หลายอย่างนะพี่น้องอยู่บ้านเรามันอิสระครับผมอิสระครับผมช่วงว่างๆเราก็มาหาขายของจั่งซี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่ครับผมสำหรับคนที่ว่าบ่มีภาระหลายครับผมถ้าคนมีภาระหลายก็คงจะอยู่บ่ได้ครับผมเพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามันก็ค่อนข้างจะน้อยครับผม ค่าค่าค่ารายได้รายได้มันค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันจะน้อยคือกันแต่ว่าค่า ถ้าคนมีภาระน่ะพี่น้องค่าใช้จ่ายมันจะสูงครับผมมาได้มื้อละร้อยกว่าบาทนี่หรือว่ามื้อสองร้อยคนนี่ก็อยู่บ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าบางคนเขาก็มีค่าหลายอย่างครับผมค่าหนี้เรื่องผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนหยังหลายอย่างอะนะครับผมค่าบัตรค่าหยังมันก็หลายอย่างเนาะครับเนาะมันก็เปรียบเทียบกันไปครับผมแต่ว่า ถ้าจะมาอยู่มาอยู่บ้านแนะนำให้ว่า ก็จะให้ลดหนี้น้อยน้อยพี่น้องครับผม <laughs> เพราะว่าให้ลดได้หนี้น้อยครับผมถ้าเรามีมีหนี้หลายมันอาจจะบ่อยู่บ่ได้ครับผมก็ต้องไปจำเป็นก็ต้องไปหางาน งานมาก็ต้องไปหาสมัครงานใหม่คือเก่าครับผมครับผมเพราะช่วงนี้งานก็ สำสมัครค่อนข้างยากพี่น้องเพราะว่าคนก็ตกงานหลายแล้วอีกอย่างหนึ่งอายุมันหลายแล้วครับผมอายุมันหลายแล้วก็ค่อนข้างเขาก็จะเลือกเนาะครับเนาะเขาจะเลือกรับแต่คนที่ว่าจบใหม่ๆเนาะครับเนาะอายุประมาณสามสิบยี่สิบ สามสิบขึ้นนี่เขาก็จะบ่รับแล้วพี่น้องครับเนาะครับเนาะก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องอาอาอาชีพที่ว่าเราค่อนข้างจะ อ่าเฮ็ดหากินประจำวันเนาะครับเนาะก็ฝากพี่น้องก็เป็นกำลังใจเนาะครับเนาะทุกคนเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดอ่า ก็มีความทุกข์ครับผมให้คิดหลายๆเด้อครับเด้อสิเฮ็ดอิหยังเนาะครับเนาะอย่าคิดหลายๆนะครับผมคิดถึงพ่อถึงแม่เราเนาะครับเนาะอย่าไป อ่าอ่า ความคิดฟู่ฟามเนาะครับเนาะความคิดเอ่อชั่ววูบเนาะครับเนาะความคิดชั่ววูบเราเฮ็ดไปมาแล้วมันพลาดไปมันจะเสียหายหลายนะครับเนาะก็ค่อยคิดค่อยหยังไปนะครับเนาะค่อยศึกษาไปนะครับเนาะหลายคนน่ะบ่แม่นทั่วประเทศแหละครับพี่น้องบ่แม่นเฉพาะเราคนเดียวครับผมที่ว่ามีปัญหาอะไรนี่ครับผมทั่วประเทศครับพี่น้องก็คิดว่าคนอื่นก็ยังหนักกว่าเราอีกเขาก็เขายังอยู่ได้นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันกับพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเด้อท้ายนี้ก็ขอฝากไว้นะครับเนาะก็ฝากไว้นะครับผม <laughs> เพลงไปซะบักโควิดครับผม <laughs> เพลงที่แต่งไว้นะครับเนาะที่แต่งไว้ก็ร้องไว้ก็ร้องบ่ทันคล่องดอกพี่น้องก็เพิ่งแต่งนะครับผมก็เรียบเรียงบ่ทันเท่าปานใดครับเนาะก็แต่งเล่นๆหัวไปนะครับเนาะสำหรับคนที่ว่าว่างๆเนาะครับเนาะที่ว่าช่วงว่างๆมาขายของอยู่นี่แหละครับผมก็ว่างๆครับผมก็ฝากไว้ถ้าพี่น้องเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับเด้อ คลิปท้ายคมนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องเนาะครับเนาะที่อ่าที่อ่าติดตามมาตลอดมานะครับเนาะอ่ากับคนติดตามก็ประมาณ สามพัน กว่าเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ผมไปถ่ายพวกแพะ ถ่ายแพะถ่ายถ่ายงัวนะครับตลาดงัวตลาดแพะมาเนาะอ่าพี่น้องก็ ให้การกำลังใจสนับสนุนมานะครับเนาะพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้ อ่าก็เป็นระดับหนึ่งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันติดตามต่อกับกันต่อๆไปเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมมีหยังเดี๋ยวผมสิมาลงในช่อง YouTube ให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเนาะ คลิปจบไปส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม